ทุกคนใครที่ยังใช้ Google Search ในการค้นหาข้อมูลอยู่ตอนนี้เลิกใช้ได้เลยนะ มันตกยุคแล้ว ต้องตอนนี้ต้อง perplexity.ai เป็นไงมาดูกันเลย เจ๋งมากๆนะบอกเลย
ผมเชื่อครับว่าใครหลายคนนะครับก็เข้าเว็บไซต์เพื่อไปค้นหาข้อมูลมากมายนะครับ
ยกตัวอย่างเช่นผมจะหาคำว่าเทรนด์การตลาด 2024 นะครับ
การทำงานของเว็บไซต์ค้นหาข้อมูล
ไปทำ PageRank ก็คือการดึงข้อมูลลิงก์ต่างๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งถามว่าดีไหมก็ดีแหละครับ เราจะดีกว่าไหมถ้าเราใช้ AI Search ในการค้นหาข้อมูล ที่เขาบอกว่าแม่นยำทำงานได้ดีกว่า ฉลาดกว่าทำด้วย AI เป็นไงมาลองดูกันครับ ง่ายๆนะครับ เราก็แค่เข้ามาที่ Perplexity นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็แค่ป้อน prompt ค้นหาของเราลงไปได้เลยนะครับ จะให้ดีก็เลือก Sign in ก็ได้นะ เราป้อน prompt เนี่ยเราไม่ต้องป้อนเป็น keyword นะ แต่เราป้อนเป็นสิ่งที่เราต้องการได้เลยอย่างผมเนี่ยช่วยสรุปแนวโน้มการตลาดปี 2024 อย่างเงี้ยนะครับ มันจะสรุปมาให้สังเกตครับ การทำงานเขาจะไวมาก มันจะไม่ได้มีแค่ซอสอย่างเดียวแบบ Google ที่แบบว่ามีลิงก์ให้แล้วเราต้องกดเข้าไปในลิงก์ถูกไหมแต่ด้วยความที่เป็น Perplexity AI เนี่ยเขาทำ generate ออกมาให้เป็นสรุปเป็นภาษาไทยแบบนี้ให้เลยนะครับ เหมาะมากๆกับคนที่ทำรายงานนะครับ และที่สำคัญด้านบนก็คือมี source reference ต่างๆ ให้นะครับ เราทำด้วยวิธีเดิมแบบก็จะต้องเข้ามาตามเว็บแต่ละเว็บถูกไหมครับ แล้วก็ต้องมานั่งสรุปข้อมูลเอง แต่ Perplexity เนี่ยเขาทำให้จนเสร็จแบบนี้เลยนะ มันง่ายแล้วมันก็ดีมากๆด้วยนะครับ เราสามารถที่จะกด Search Image แล้วเขาก็จะสร้างภาพมาให้แบบง่ายๆแบบนี้เลย คราวนี้ผมให้ Perplexity นะครับ หาข้อมูลอ้างอิงงานวิจัยดูบ้างนะครับ เป็นการตลาด SEM นะครับ ปี 2024 มาลองดูนะว่าเขาจะอ้างอิงได้ดีขนาดไหน อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานวิจัยนะ สังเกตเขา Search Engine Optimize ขึ้นหมดเลยนะ มีการอ้างอิงอีกต่างหากว่า SEM คืออะไร SEO คืออะไรนะครับ ก็อย่างที่บอกมันเหมาะมากๆกับการเอาไป search ค้นหาทำรายงานทำงานวิจัยนะครับ ผมบอกเลยนะ ใครที่ยังใช้ Google Search อยู่นะอันนี้คือตกยุคแล้วนะครับ วันนี้ต้องเป็น perplexity.ai แล้วนะครับ ถูกใจคลิปแบบนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนี้กันไว้นะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ